สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับคลิปที่ดีมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดย์อีกครั้งนะคะวันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดหน้าที่ 33 นั่นเองนะคะสำหรับหน้าที่ 33 ค่ะมาดูกันที่ข้อ 2 เขาบอกว่ารวมประโยคที่กำหนดให้โดยใช้คำเชื่อมให้เหมาะสมเขาให้ประโยคเรามา 2 อันค่ะแล้วทีนี้ก็ให้เราเนี่ยนำมารวมกันนะคะโดยใช้คำเชื่อมระหว่างประโยคให้เหมาะสมตามใจความที่เขาให้มาเนาะมาดูกันนะคะข้อที่ 1 ค่ะพานุสมัครประธานนักเรียนมีดีสมัครประธานนักเรียนทั้งสองคนสมัครประธานนักเรียนเหมือนกันเพราะฉะนั้นใช้คำว่าอะไรได้ใช้คำว่าและได้นะคะเอามารวมกันให้มันเป็นประโยคเดียวนะคะก็จะเป็นพานุ พานุ และใช้คำว่าและนะคะและมีดี พานุและมีดี สมัครประธานนักเรียนนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นการรวมประโยคเนาะแล้วก็ใช้คำเชื่อมนั่นเองนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประธานนักเรียน ต่อมานะคะประโยคที่ 2 เมื่อคืนไฟดับเขาไม่ได้ทำรายงานส่งครูเมื่อคืนไฟดับกับเขาไม่ได้ทำรายงานส่งครูนะคะอันนี้ก็เป็นเหตุเป็นผลกันเพราะฉะนั้นเราจะใช้คำเชื่อมแบบนี้ค่ะลอกตรงนี้ลงมาก่อน เมื่อคืน ไฟฟ้าดับ ไฟฟ้าดับ เขา แล้วทีนี้เติมคำว่าจึงเข้าไปค่ะจึง เขาจึงไม่ ได้ทำ เขาจึงไม่ได้ทำรายงานส่งครู นี่นะคะ จึบจึบจึบ ส่งครูเรียบร้อยนะคะ เรื่องต่อไปค่ะตึบพี่ชอบเล่นฟุตบอลน้องชอบว่ายน้ำชอบคนละอย่างใช่ไหมคะชอบคนละอย่างแบบนี้แปลว่าใจความขัดแย้งกันเราต้องเชื่อมด้วยคำว่าแต่นะคะเชื่อมด้วยคำว่าแต่เขียนป้าย พี่ชอบเล่นฟุตบอลพี่ชอบ เล่น แล้วก็ ฟุตบอลใช่ไหมคะฟุตบอล แล้วก็เชื่อมด้วยคำว่าแต่ น้องนะคะแต่น้อง ชอบว่ายน้ำ แต่น้องชอบว่ายน้ำ เรียบร้อยนะคะประโยคที่ 3 ต่อมาประโยคที่ 4 ค่ะยาวๆนี้พานุจะยิงประตูเองก็คงทำได้อีกอย่างหนึ่งพานุส่งบอลให้เพื่อนเป็นผู้ยิงประตูแทนอันนี้ใช้คำว่าแต่เหมือนเดิมนะคะลอกลงไป นี่นะคะเราก็จะได้ประโยคว่าพานุจะยิงประตูเองก็คงทำได้แต่พานุส่งบอลให้เพื่อนเป็นผู้ยิงประตูแทนนั่นเองขึ้นมาดูใหม่นะคะประโยคแรกคำเชื่อมอยู่ไหนคำเชื่อมคือคำว่าและนั่นเองคำเชื่อมอันที่2ประโยคที่2คือคำว่าจึงคำเชื่อมประโยคที่3คือคำว่าแต่ค่ะและคำเชื่อมประโยคที่4ก็คือคำว่าแต่เช่นเดียวกัน ต่อมาข้อที่3นะคะ แต่งประโยคโดยใช้คำเชื่อมที่กำหนดให้ เมื่อกี้เขาให้ประโยคมาแล้วให้เราหาคำเชื่อม รอบนี้เขาจะให้คำเชื่อมมาแล้วให้เราแต่งประโยคค่ะ อันนี้น่าจะง่ายกว่านะคะแต่งประโยคโดยใช้คำเชื่อมดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของเขาเนี่ยเขาให้คำว่าและมาใช่ไหม และเขาก็แต่งประโยคเป็นเด็กๆกำลังสนุกที่ได้คิดและได้วาดภาพแบบนี้เนาะ ต่อมานะคะ ข้อที่1ค่ะ หรือคำว่าหรือใช่ไหมเป็นการเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นพี่จะแต่งว่า พานุ นะคะ พานุ หรือ พานุหรือเพื่อน พานุหรือเพื่อนของเขา ยิงประตู พานุหรือเพื่อนของเขายิงประตูนะคะ ตรงไหนอ่านไม่ออกฟังจากพี่อ่านนะคะ โอเค ต่อมาที่2คำว่าแต่ค่ะ แต่ก็คือขัดแย้งกันใช่ไหม คนนึงชอบอย่างนึง คนนึงชอบอีกอย่างนึงเนาะ อย่างเช่น อันนี้นะคะ นักเรียนชาย นักเรียนชาย ชอบอะไรดี ชอบฟุตบอลแล้วกันนะคะ นักเรียนชายชอบฟุตบอล นักเรียนชายชอบฟุตบอล แต่นักเรียนหญิง นักเรียนหญิงชอบอะไรดี แต่นักเรียนหญิงชอบปิงปองก็ได้นะคะนักเรียนชายชอบฟุตบอล แต่นักเรียนหญิงชอบปิงปองแบบนี้เนาะ ทีนี้เปิดมาค่ะอีก3ข้อนะคะ ข้อที่3กว่าจุดๆๆก็ใช่ไหม กว่าจุดๆๆก็แต่งว่าอะไรดีแต่งเป็น กว่า จะทำการบ้านเสร็จ กว่าจะทำ การบ้าน เสร็จ ฟืบฟืบฟืบ การบ้านเสร็จ ก็ นี่ ก็เกือบ 3 ทุ่มนะคะ กว่าจะทำการบ้านเสร็จก็เกือบ3 ทุ่มนั่นเอง ต่อมาที่4นะคะ ถึงจุดๆๆแต่ใช่ไหม ถึงจุดๆๆแต่ฟืบก็จะเป็น ถึง ฉัน จะไม่ไปทำงาน ถึงฉันจะไม่ไป ทำงาน แต่ฉันนะคะ ฉัน ก็ มี เงิน ใช่ไหม โอเคนะคะ ต่อมาประโยคที่5คำเชื่อมที่5เขาบอกว่า เพราะฉะนั้น เขาให้คำว่าเพราะฉะนั้นมานะคะ ประโยคนี้ค่อนข้างยาว หน้าที่ ของ เด็ก คือ หน้าที่ของเด็กคือ การเรียน นะคะ แล้วก็ใส่ไป เพราะฉะนั้น เพราะ ฉะนั้นนะคะ จึง ต้อง ตั้งใจเรียน ตั้งใจ เรียนนั่นเองนะคะอันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ3ประโยคหน้านี้นะคะแล้วก็อีก2ประโยคอยู่หน้านี้นั่นเองแล้วก็ข้างบนใช่ไหมที่มี4ข้อนะคะส่วนในข้างล่างนี้ที่เป็นการย่อเรื่องนะคะไว้ติดตามต่อได้ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย